นะครับมาดูทีมไทยนะครับโค้ชเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรก็ส่ง ลูกทีมลงสนามวันนี้น่าจะชุดใหญ่ตัวหลักๆนะครับปลื้มจิตถิ่นขาว
ครับ
นะครับอนุมาสิทธิรักษ์นะครับหมายเลขเจ็ดของเรายังลงสนามนะครับหัตถยาบำรุงสุขซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของอัมพรย่าผาไปแล้วนะครับ
ครับ
นี่โค้ชครับเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรมือเซตยังเป็นนุสราต้อมคำ นะครับ ลิเบโร่ก็จะสลับกันลงนะครับวนาบัวแก้วกับเปียนุชแป้นน้อยรับเสิร์ฟกับรับตบ มีความหมายนะครับเพราะว่าจัดอันดับแล้วถ้าเราอันดับดีก็จะไปเจออันดับที่ไม่ดีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม E นะครับ
ครับกลุ่ม E ก็ถ้าเป็นที่หนึ่ง นะครับ
เจอที่สี่
จะไปเจอที่สี่ถ้าเป็นที่สองจะไปพบกับที่สามของกลุ่ม
ครับ
E ซึ่งกลุ่ม E ก็จะมีจีนญี่ปุ่นเวียดนามและอิหร่านนะครับ
แล้วก็มีจบไปแล้วหนึ่งคู่ด้วยนะครับ
ครับ
สู้กันยืดเยื้อปรากฏว่าเวียดนามเอาชนะอิหร่านได้สามต่อสองคู่ก่อนเรานะครับ
ดูแล้วเวียดนามมีโอกาสจะได้เป็นที่สองของกลุ่ม กลุ่ม E นะฮะเราอยู่ในกลุ่ม F นะครับในรอบจัดระดับเราอยู่กลุ่ม F
ครับคะแนนแรกเราเสิร์ฟนะครับทีมไทยเสิร์ฟชุดสีเข้ม จากเทียนจิน โอลิมปิกสเตเดียมนะครับวันนี้นี่เป็น นัดแรกของรอบที่สองหรือว่ารอบแบ่งกลุ่มนั่นเอง
ครับ จากรอบนี้แล้วก็จะเป็นรอบน็อกเอาท์นะครับ เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ เปิดด้วยหัตถยาบำรุงสุขครับ
ยี่สิบสองปีหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร เอาเปิดบอลแรกไม่ดีครับเราเสิร์ฟดีนะครับบอลสายเขารับยาก
อืมดีครับ ครับ
มีอัชราพรคงยศได้ลงเล่นเล่นหกคนแรกด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ส่วนสูงอัชราพรนั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หัวหน้าทีมครับหมายเลขแปดโคริน่าอิซิมเซวาสามสิบเอ็ดปีแล้วครับ เสิร์ฟไปหลัง บอลเร็วบล็อกได้เอาแล้วครับได้ตั้ง นุสราให้บอลหลังตี
อ่าสองแต้มนี้นะครับ
สองศูนย์
นี่ครับ มือเซตนะครับหัวหน้าทีมเบอร์แปดครับอีชิมเซวา
อิชิมเซวาครับ
เสิร์ฟต่อครับหัตถยาเมื่อวานนี้ชลาพรเสิร์ฟคนเดียวจนปิดเซตกับศรีลังกาไปเลยนะครับ สิบแต้ม
อ้าว ผิดจังหวะไปนิดครับเมื่อสักครู่นั้นเล่นบนตะข่ายไม่ได้เหนือตะข่ายไม่ได้โอ้โห
อื ม
สามคะแนนรวด
ครับ คือสองปีที่แล้วที่โคราชครับสิบสามกันยานะครับ คาซัคสถานนำทีมไทยสองต่อศูนย์เซตนะครับเราไล่มาได้เซตเดียวแล้วก็แพ้ไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับแต่ว่า
ครับ สุดท้ายแล้วเราเป็นแชมป์
ทีมไทยเป็นแชมป์นะครับ
เสิร์ฟดีมากครับพัทยา
เซตไม่ได้ต้อง under ครับ
อ๋อ
ออกครับออก
ผู้ตัดสินวันนี้เป็นฮ่องกงครับหวังชีชอ สี่ศูนย์แล้วครับ
ต้องขอเวลานอกเลยถ้า สี่ศูนย์ นะครับทางฝั่งคาซัคสถานครับโค้ชกูต่อนะครับ โดนหนีไปขนาดนี้เลยนะครับ
คาซัคสถานอันดับสิบเก้าของโลกชุดนี้นี่ อายุน้อยสุด ยี่สิบสอง ปี สาม เดือนมากสุด สามสิบสอง ปี สี่ เดือนเฉลี่ย ยี่สิบหก ปี หก เดือนทีมไทยอายุมากกว่านะครับเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ด ปีแต่ว่าส่วนสูงของเขา สูงสุดนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซน
ครับ
เฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบสาม
ครับของเขาเนี่ยครึ่งทีมเนี่ยเคยแข่งโอลิมปิกนะครับปี สองพันแปด ที่ปักกิ่ง ครึ่งทีมเลยนะฮะคาซัคสถานชุดนี้ได้ที่ห้านะครับ
ก็ ส่วนใหญ่อายุจะเกิน ยี่สิบห้าปีนะครับเกิน
ใช่ครับ
สามสิบ ปีหลายคนนะครับ เกิน ยี่สิบห้า ปีนี่เกินครึ่งทีม
ก็คุ้นๆกันดีนะฮะสำหรับนักวอลเลย์บอลแล้วก็แฟนๆวอลเลย์บอลนะครับสำหรับคาซัคสถานชุดนี้ เปิดต้อง under อยู่ครับลุกจากแดนหลังฉลับเด็ดอาแล้วครับ ปลื้มจิต อัชรพร ยังอยู่ครับต้องแก้ครับ มาครับนุสลาแม่ลูกนี้ ตี เป็นโอกาสของอิชิมเซว่าหัวเสาซ้าย แต่เมื่อสักครู่นี้
นะครับเซตนะครับอิจิมเซว่าให้ตี
นี่ครับตัวตีหัวเสาครับอนาคูโรวานะครับ ซาน่าอนาคูโรแม่เราเปิดบอลแรก ไม่ดีต้องแก้ครับโอ้นี่ครับออนุมาครับ เปิดบอลแรกไม่ดีแต่ว่าแก้นะครับจากแดนหลังครับ ห้าหนึ่ง ครับ เมื่อวานนี้เสิร์ฟในเซตที่สามปิดเซตไปเลยครับคนเดียวครับ ก่อนเทคนิคเขาทำเอาด้วยซ้ำนะครับอัชรพรเอ้ามีฉลับตะข่าย หัวเสาอีกแล้วเอาละครับลองได้
วิ่งไป under ให้แดนหลังครับออนุมาตี อย่างอ้าว
ได้
ฟาวครับฟาว
ตาข่าย
อืม
นะครับ กติกากลับไปเหมือนเดิมแล้วนะครับโดนตาข่าย ฟาวนะครับคือขอบบนเนี่ยฟาวอยู่แล้วนะครับแล้วเปลี่ยนมาโดนตาข่ายไม่ฟาวแต่ตอนนี้โดนตาข่ายฟาวแล้วนะครับเป็นกติกาที่เปลี่ยนไปของ เอฟ ไอ วี บี หกหนึ่งครับทีมไทยนำ อัชรพร เสิร์ฟไปหลังเลยอิชิมเซว่าเล่นสั้นแม่เขาหยอดยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับยังไม่ตายครับอ้าวอีกครั้งหนึ่งอิชิมเซว่าจ่ายลูกเร็วครับโอ้โห ลงครับ อานาบาเยวาครับเมตรเก้าสิบสองเซนติเมตรเสิร์ฟลูกมาพุ่งลงทำให้เปิดบอลแรกยากต้องแก้ไขมือเดียวครับปิยนุช เล่นบอลสั้นตีลงครับโอ้โหเขาโจมตีเร็วเลยนะครับเพราะว่าเสียกระบวนอยู่
อื ม โอก้านะครับโอก้านัสเซคิน่า หมายเลขสามนี่เป็นมือตบทำคะแนน นัด ในรอบแรกนี่ทำคะแนนสูงสุดของทีมนะครับอนาคุโลวา
ครับ อยู่ที่บอลครับ
สามต่อหกครับได้เสิร์ฟโดยอนาบาเยวา
อืมเสิร์ฟออก เจ็ดต่อสามครับ ไม่ได้เซตนะครับเมื่อสองแต้มที่แล้วนะครับนุสลา ต้องแก้นะครับเอาละครับวิลาวันเสิร์ฟครับดูครับ
หัวหน้าทีมสามสิบเอ็ดปีแล้วนะครับปีนี้เสิร์ฟสวยครับ
โอ้ยเยี่ยมครับ
แปดสามครับพักครู่เดียวครับ
ครับ
ชมต่อนะครับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบห้า จากเมืองเทนจินประเทศจีนครับไทยนำคาซัคสถานเป็น เก้าต่อสาม แล้วครับ เราจะเจอคู่ต่อสู้ที่หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับในรอบจัดอันดับก็ยังมีอีกหนึ่งทีมรออยู่
พรุ่งนี้ครับวันนี้ต้องชนะคาซัคสถานและพรุ่งนี้ไปลุ้นกับเกาหลีใต้นะครับชุดใหญ่
ครับ เพื่อเพื่อเป็นที่หนึ่งของสาย
ครับ เป็นที่หนึ่งจะได้ไปเจอที่สี่ของสายของพวกจีนพวกเวียดนามญี่ปุ่นอิหร่าน อิชิมเซว่าเปิดนี่ครับบอลหลังยังได้อยู่ครับ ยอดเกี่ยวได้ครับอนุมาเอาแล้วครับอัชรพรตี ยังอยู่ครับอิชิมเซว่า ทางนี้ครับ มีสดาโนวาครับเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรครับลูกไหลหลัง ดูครับโค้งหลังมานะครับโค้งหลังมาตีผ่าบล็อก มีอนุมาคนเดียวครับ ซาน่าอนาคูโลวาครับ เมตรแปดสิบแปดเซนติเมตรยังเหมือนเดิมครับ ตัวตีหัวเสาลงไปเสิร์ฟเปิดได้อ่ะครับนุสลาทางนี้ครับอนุมาครับโอ้โหไม่เหลือครับ สิบต่อสี่ครับนำหกคะแนน ครับบอลแรกดีนะครับเมื่อสักครู่นี้นุสลาเปิดได้สวยครับ ปลื้มจิต เสิร์ฟลูกพุ่งลงมาอ้าวซาน่าเปิดไม่นี่ครับคือเสิร์ฟจี้ไว้ที่มือตบครับ ตัวตบของเขาครับเรารับไม่ได้ครับสิบเอ็ดต่อสี่ครับ
บังไม่ได้เลยแล้วโอเค เป็นว่า
เจ็ดคะแนนปลื้มจิตเสิร์ฟต่อครับแจกไปที่ใคร คนเดิมครับเปิดได้อิชิมเซว่าหัวเสาอืมลงครับ เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนสองคนเลยครับหมายเลขเก้าคือลูคอมสกายานะครับลูคอมสกายายี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตร อีกคนหมายเลขสิบสี่ รุปโซวาครับสามสิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซน ลงไปเสิร์ฟเลยนะครับลูกอมสกายา ยี่สิบสี่ ปีครับ ส่วนสูงเธอนี่ ดูแล้วก็ต้องเป็นมือเซต หรือว่าเป็นมือรับนะครับมา
อืมครับ หัตถยาได้แต้มครับตีจังหวะนี้สิบสองต่อห้า
เจ็ดคะแนนถือว่าเรานำห่างทีเดียวนะครับคู่ต่อสู้อย่างคาซัคสถาน เปลี่ยนเอาวนาบัวแก้วลงมานะครับ
ครับ
รับตบ หรือว่าเสิร์ฟยอดหรือเปล่าครับนุสราเสิร์ฟไปหลังโอ้โห
อืม
เสิร์ฟยังมาตรฐานนะครับ
ครับ
มาตรฐานสูงมาก ไหลเรียบร้อยครับ
อืมครับ หัตถยาครับ นี่แหละครับความหวังใหม่ครับยี่สิบสองปีครับหัตถยาบุญบงสุขแล้วสูงด้วยนะครับสูงเมตรแปดสิบเซนติเมตรขึ้นได้จังหวะเลยครับตีใส่ตัวไม่เห็นเลยครับโดนเท้าของลิเบโร
ชุดรองแชมป์เอเชียล่าสุดนะครับ
ครับอายุต่ำกว่ายี่สิบสามปี
เปิดได้ครับ
เล่นบอลเร็ว
ตั้ง อืม
อัชรพรครับอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วสูงทุกคนครับข้างหน้า
เวลานอกอีกแล้วครับนี่ยังไม่ถึงสิบห้าแต้มแต่ว่าคาซัคสถาน ขอเวลานอกครบสองครั้งแล้ว
ครบไปแล้วนะครับเก้าคะแนนครับนำ ต้องเบรกครับขอเวลานอกต้องเบรกกูต่อ
ทีมงานก็ยังมีลุดมิล่าเตเรเวโตวานะครับของคาซัคสถาน
ครับ เป็นอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติด้วยนะครับ
ไปโอลิมปิกมาแล้วแต่ของเราลุ้นไปโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับเพื่อไปคัดเลือกที่ญี่ปุ่นในปีหน้า
ครับ ครับก็ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับที่เทียนจินหนึ่ง สอง สามนะครับจะไปคัดเลือกโอลิมปิก นะครับที่ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นนั้นเจ้าภาพผ่านไปแล้วนะครับ ไม่โดยอัตโนมัตินะครับ
ครับก็ชุดใหญ่ไปแข่งในยุโรปอยู่นะครับ
ครับไป
มารับเชิญ
ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับรายการใหญ่เกี่ยวติดครับ ซาน่า ต้อง under
บอลห่างครับ
ไม่ข้ามนะครับ
คือ under ให้ขาดไว้ก่อนเพราะถ้าล้นเข้าไปเนี่ยจะโดนเราสวนเลยนะครับพอขาดปุ๊บคนตบก็ตบยากหน่อย
ครับ เชนเบอร์เกอร์ครับเมื่อสักครู่ สิบคะแนนครับทีมไทยนำสิบห้าต่อห้าเปิดเซตแรกได้สวยครับต้องเปลี่ยนครับ
เปลี่ยน ครับเปลี่ยนเอานาเซคิน่าออกนะครับ มีอิซาเยวาลงมาครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนนะครับอิซาเยวายังเสิร์ฟอยู่นะครับนุสรา เสิร์ฟดีมากสิบคะแนนครับถือว่าห่างทีเดียว
เสิร์ฟ โอ้โห
เอาละครับรองได้แหมนุสราวิ่งไปตั้งให้ข้างหลังตี
เรียบร้อยโอ้โหวันนี้
เรียบร้อยโอ้โห
เปิด <laughs> เปิดมานี่
ยังไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะครับ
ครับเปิดมานี่สมบูรณ์แบบเทคนิค
ชมต่อนะครับ ทีมไทยนำคาซัคสถานสิบหกเป็นสิบเจ็ดแล้วครับสิบเจ็ดต่อห้า โอ้โห
สี่คะแนนนะครับนุสลาเสิร์ฟ ต่อเนื่องเลยนะครับ
รอบแรกคาซัคสถานแพ้เกาหลีใต้และชนะออสเตรเลียแล้วก็ฟิลิปปินส์มานะครับทีมไทยชนะรวด
ครับ
เสิร์ฟดีจริงๆครับนุสราบอกอ้าวผิดจังหวะโอ้โห หลงกันเองครับ
เซตเซตนี้เขาต้องยอมแล้ว สิบแปดต่อห้า หัตถยาครับถือว่าได้โอกาสอย่างเต็มตัวครับชุดที่แล้วนี่อัชราพรสองปีที่แล้วนี่ก็เป็นอยู่ในชุดแชมป์นะครับ
ครับ
หัตถยาเพิ่งมาติดนะครับ
วิ่งไปตั้งครับอิชิมเซว่าบอลหลังบล็อกได้อีก
อืม
ต้องออกแรงอีกครั้งหนึ่งหลอกมาข้างหลังบล็อกดูโอ้โห
อืม
เราบล็อกผู้เล่นที่สูงใหญ่กว่าเอาแล้วครับเราอ้าว
อ้าวอ้าว
โอ้โหนี่คิดว่าเขาตีแก้ข้ามมาครับไปสับสนกัน
คืออาจจะ สบตากันนิดนึงฮะเสียจังหวะกันนะครับวันนา
อืม
พอได้แต้มนี้แถมนะครับ
เปลี่ยนลงมารับเสิร์ฟนะครับปิยนุชแป้นน้อย ไม่ได้เสิร์ฟสนานนี่ <laughs> สับสนครับเสิร์ฟผิดคนแล้วก็ยุ่งเลยครับ
ครับ
ได้เสิร์ฟนะครับอิซาเยวา ยี่สิบหกปีหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซน ตามทีมไทยห่างๆนะครับ เสิร์ฟดี ตั้งให้บังหลังตีโอ้โห แม่นี่มันตบอัดกำแพงนะครับโอ้โห
ตีใส่กำแพงครับ จับได้นะครับบล็อก สองคนนี้สูงเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ
สูงที่สุดเขาหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเลยนะครับ
ครับ ของเราสูงสุดคือเมตรแปดสิบเซนติเมตรในชุดนี้นะครับมีหัตถยากับทางด้านอัชรพรและก็ปลื้มจิตนะครับ
อิสยาวายังเสิร์ฟอยู่ไหลไปอีกแล้วแต่ว่าหลอกนะครับ หลอกมาข้างหน้าอ้าวล้น ยังอยู่แก้ไขครับ under ข้าม free ball ของคาซัคสถาน ตั้งให้ตีโอ้โหเราเหนียวครับ ให้ขึ้นตีครับ
นี่ครับอัชรพร
อัชราพร
ปิยนุชครับเมื่อสักครู่งัดขึ้นมาได้ครับลูกจังหวะตบของคาซัคสถานครับ
แล้วจังหวะสองนั้นให้เสียงกันนะครับไม่แย่งกันเล่นนะครับต้องปล่อยนุสราครับนุสราเป็นคนตั้ง
ครับ ใช่ครับ ปิยนุชนุสลาและอัชรพรครับแต้มนี้
เอาครับได้ดูเสิร์ฟหนักๆของออนุมาครับ
เพิ่งเห็นนะครับ
เพราะว่าเรา
<laughs> ยังไม่ได้วนครับยังไม่ครบรอบครับ
ครับ
อุ้ยล้นครับ
ล้น ไม่เล่นจังหวะแรกเอาสามจังหวะแน่ๆดีกว่านั่นแหละครับ
เน้นๆ นี่ครับอ่า
คือที่เห็นออนุมาเสิร์ฟครั้งแรกเพราะว่าเราเสิร์ฟได้คนละหลายๆแต้มกว่าจะมาถึงนะครับ
ครับสามคนนะ มีหัตถยานุสราชลพรครับ
ครับ
แล้วก็มาวนที่ออนุมาเพิ่งจะได้เสิร์ฟปลายเซตแรกนะครับ
เสิร์ฟต่อครับออนุมาสิทธิรักษ์
อืมครับ
กดมากไปนิดเดียว ในรอบแรกมีที่เราถูกนำก็คือไต้หวันครับในเซตที่สามมีเซตที่สองนะครับมีนำอยู่แวบหนึ่ง
ครับ ศรีลังกาก็นำอยู่สองแต้มนะครับในเซตที่สามครับแล้วก็ไล่มา
ให้หลอกแล้วตี
โอ้โหแม่นี่ขึ้นสองจังหวะเลยครับหลอกสองชั้นเลยครับยี่สิบเอ็ดต่อแปด
แล้ว ลูกประจำตัวของวิลาวันนะครับจะกระโดดเหมือนหันข้างนะครับ แล้วก็ตีข้ามเหมือนข้ามศีรษะตัวเองการหลอก
อ้าวกลับมาที่หัตถยาแล้วนะครับ วนครบแล้วนะครับหนึ่งรอบพอดี ไปที่ยี่สิบเอ็ดแต้มแล้ว เปิดได้ครับอิชินว่าจะเล่นจังหวะนี้ ตี ขึ้น มีบล็อกเดียวครับ วิลาวันแล้วตีทะแยงครับสวย ลุปโซวาเซิร์ฟ อ้าวเปิดบอลแรกต้องมาจังหวะนี้ครับวิลาวัน อิชิมเซว่าต้องแก้ครับ ปิยนุช นุสลานี่จ่ายเข้ามือครับโอ้โหปลื้มจิตครับอ่านี่ ปิยนุช นี่ได้เซต ไม่ค่อยดีนักครับแต่รู้อยู่แล้วนะครับปลื้มจิตรอครับเซตใส่มือแล้วตีบอลเร็วครับยี่สิบสองต่อเก้าครับ อัชราพรได้เสิร์ฟเป็นครั้งที่สองครับ บอลพุ่งมาอิชิมเซว่าหัวสาวซาน่าติดบล็อกครับอ้าวยังอยู่เอ้าอิชิมเซว่าต้องแก้ข้ามมาครับนุสลาเล่นทางนี้ครับ
โอ้โหทัชหรือเปล่าไม่ทัชครับ
อุ้ย ไม่ทัชครับโอ้โหน่าเสียดายครับน่าเสียดาย
เราได้บุกแต่ว่าถือว่าเรา พลาดเองนะครับนี่เป็นเขาจะมีสถิตินะครับถ้า error ก็คือผิดพลาดเองตีออกไป แต่รอบแรกมีที่เราเสียแต้มน้อยก็คือ เจอกับฮ่องกงนะครับ
ครับ
เสีย เซตละเจ็ด หกแล้วก็สิบ นะครับตั้งหลอกทีหนึ่งโอ้โห
โอ้ไม่เหลือครับวิลาวันครับหลอก
คือมือเซตของเรานะครับนุสราเนี่ยเหมือนขยับจะเซตให้คนแรกแต่ว่า โยกไปหลังนะครับนี่คือต้องพร้อมใจกันหลอกกันนะครับ
ครับหลอก หลอกหลบบล็อกครับ ใช่ครับ
ถ้ามีภาพช้าเห็นว่าเหมือนเซตดึงจังหวะนิดนึงนะครับ
ครับ ยี่สิบสามต่อสิบ สิบสามคะแนนครับ วิลาวันเสิร์ฟอ้าวเปิดเหมือนจะล้น
อือให้เขาครับต้องให้
อื ม
เขาเปิดดีคือมือเซตเขาสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนสูงกว่าผู้เล่นสูงสุดของเรานะครับมือเซตนะครับ
ครับอิชิมเซวานี่หลอกตัวหลังครับเป็นซาน่าอนากุโลวานะครับ
มือเซต
แจกให้
สูงยังกับมือตบนะครับ
ลงไปเสิร์ฟแล้วครับซาน่า
ดู ได้ไหมเซตพอยต์
นี่ครับแม่ ทัวร์นาเมนต์นี้บอลเร็วของปลื้มจิตนี่เด็ดขาดครับตั้งแต่แมตช์แรกแล้วนะครับ
ก็กับทรงผมใหม่นี่ฟอร์มไม่ได้ ตกลงไปเลยนะครับ
สิบสาม set point ครับ สบายๆครับเซตแรก
ล้น ต้องแก้ไขแต่อ้าวเรียบร้อย
อืมเรียบร้อยเรียบร้อยครับ
เป็นเพราะเสิร์ฟดีนะครับทำให้เขา เปิดยากนะครับเปิดยากก็ล้นข้ามไปก็
ครับ เซตแรก ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ครับทีมไทยนำคาซัคสถานครับ
พักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อครับ
ออกครับออก